อันนี้เป็นครั้งแรกในชีวิตเลยนะครับ เรื่องใหญ่มากๆครับ ผมแอบตกใจอย่างหนึ่งเขาให้ผมรีวิวอะไรรู้ป่ะ กางเกงใน วันนี้ครับผมบอกได้แล้วว่าผมมีเรื่องใหญ่มากๆครับ จะมารีวิวและจะมาพูดถึงกันนะครับ ก็คือผมได้รับเมลเมลหนึ่งครับ จากทาง GQ ติดต่อมานะครับ สวัสดีค่ะฝ้ายจากแบรนด์ GQ ตอนแรกผมเห็นเมลตัวนี้เนี่ยผมก็แบบเฮ้ย GQ มันใช่ GQ ที่เขาผลิตเสื้อผ้าที่เขาผลิตตัวหน้ากากแมสอะไรหรือเปล่านะครับ ผมก็เลยลองสอบถามปัญหาไปนะครับ แล้วก็พอเขาเมลกลับมาครับผมแอบตกใจอย่างหนึ่งเขาให้ผมรีวิวอะไรรู้ป่ะ กางเกงใน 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 What is the กางเกงในครับ เฮ้ย นี่เขาติดต่อผิดเพจหรือเปล่านะครับ เพราะว่าเพจผมเนี่ยทุกคนน่าจะรู้กันดีอยู่แล้วว่า ผมเนี่ยจะรีวิวอุปกรณ์ที่เป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าเครื่องดูดฝุ่นเอยพัดลมเอยอุปกรณ์คอมโทรศัพท์มือถือ กล้องวงจรปิดหรือโซลาร์เซลล์เนี่ยผมก็รีวิวหมดเพราะผมเป็นคนชอบอะไรที่เป็น IT นะครับ ผมก็นึกคอนเทนต์รีวิวไม่ออก แต่ผมได้ยินคำคำหนึ่งมันติดหูมากครับ ผมนึกไปถึงช่องล้ำหน้าโชว์ของพี่หลามครับ ตอน intro คลิปเขาขึ้นมาอย่างนี้ครับ
เกิดเป็นนักรีวิวต้องรีวิวได้ทุกอย่าง
อันนี้เป็นครั้งแรกในชีวิตเลยนะครับ เสื้อผ้าผมยังไม่เคยรีวิวนะครับ แต่เราจะมารีวิวกางเกงในกันนะครับ อันนี้ก็เขาส่งมาให้ผมเรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะมาลองแกะกล่องกันดู นี่ผมยังไม่รู้เลยใช่กล่อง GQ หรือเปล่า แต่คิดว่าน่าจะใช่แหละ เขาบอกว่าที่ติดต่อมาทางเพจ Extreme IT เนี่ย เพราะว่าการผลิตกางเกงในตัวนี้นะครับ มันเปรียบเสมือนเป็นเทคโนโลยีอยู่อย่างหนึ่ง อยากจะให้ Extreme IT ลองใส่นะครับ จะได้ไม่ต้องมานั่งแบบล้วงจัดทรงใหม่อะไรนะครับ อันนี้เขาส่งมาให้ผม 2 ตัวมันเป็นอะไรบ้างเนี่ย GQ รูปแบบที่เป็นสปอร์ต แล้วก็เป็น GQ รูปแบบ All Day ไหนมาลองรีวิวหน่อย เขาบอกว่าเย็นขั้นสุดนวัตกรรมเส้นใหญ่รูปแบบผ้าตะข่าย ระบายอากาศได้ดี เพียงแค่ใส่อุณหภูมิก็ลดลง 2 องศา หรือถ้าพูดภาษาบ้านๆก็ไข่เย็นขึ้น 2 องศา แล้วก็ที่สำคัญควักง่ายในมือเดียว อยู่ทรงไม่เสียดสีทั้งวัน ด้วยเป้ากางเกงที่มีชิ้นผ้าแบ่งกั้นทำให้อวัยวะสำคัญอยู่เป็นที่นี่ก็เรียกว่าคุณผู้ชายเนาะเดี๋ยวต้องจัดทรงไว้ด้านซ้ายบ้างเดี๋ยวต้องจัดทรงไว้ด้านขวาบ้างอันนี้ก็คือใส่ทีเดียวมันจะบล็อกทรงไว้นะครับให้มันอยู่ตลอดทั้งวันก็อารมณ์ตามนั้นแล้วกันผมขอลองแกะก่อนแล้วกันนี่หน้าตาแพ็กเกจนะครับนี่เลยครับกางเกงในของเรา ชวีบอันนี้มาในรูปแบบทรงบ็อกเซอร์ไซส์ L นะครับตัวที่บอกว่าทำให้เป็นอยู่ทรงมันไม่อึดอัดบล็อกเป็นเป้ามาให้ด้วยดูนี่ตรงๆออกมานะครับแล้วก็เขาบอกควักง่ายในมือเดียวมีรูควักครับ แล้วก็หยิบออกมานะครับนี่สามารถหยิบออกมาตรงนี้ได้โดยที่ปกติถ้าสมมติผู้ชายใส่กางเกงในเนี่ยเราต้องควักท่านี้ออกมาฮะอันนี้ไม่ต้องควักท่านั้นละเราล้วงออกมาตรงนี้นะครับมือเดียวสามารถล้วงออกมาได้ แล้วก็ขอบกางเกงมาเป็นแบบเหมือนกับเรียกว่าอะไรอ่ะผมก็เรียกไม่ถูกเหมือนกันเนี่ย GQ ที่มันเป็นแบบอันใหญ่ๆอ่ะเอาเป็นว่ามันเป็นอันใหญ่ๆนะอันนี้เป็นทรง all day นะครับเดี๋ยวเรามาดูทรงสปอร์ตนิดนึงเป็นยังไงก็ไม่รู้อันนี้เป็นทรงลายสปอร์ตนะครับคนละสีอันนี้เป็นสีเทา นี่ก็หน้าตาประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตไปลองทดสอบใส่ใช้งานแป๊บนึงไข่จะเย็นขึ้นหรือเปล่า อ่ะก็ตอนนี้ผมไปเปลี่ยนกางเกงในผมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ความรู้สึกแรกที่ผมใส่ก่อนเลยนะ ผมอธิบายแบบเป็นความรู้สึกแล้วกันคือเอาไข่กับเราก่อนเลย ตัวกางเกงในอ่ะเขาไม่ได้ตัดมาเป็นแบบเหมือนกับตัววีปกติทั่วๆไปก็มันทำให้เหมือนกับมันอยู่ทรงมันก็อยู่ทรงจริงๆอ่ะคือใส่ปุ๊บมันเข้าทรงเลยนะครับ แล้วก็มันเย็นไหมหรอ ผมอาจจะไม่ได้รู้สึกว่ามันเย็น 2 องศาแบบใส่ปุ๊บอย่างกับทาแป้งเย็นตางูนะนี่ผมพูดตรงๆเลยมันก็รู้สึกใส่สบายถามว่าใส่สบายไหมมันก็สบายแหละ แล้วก็โดยจริง ๆ แล้วที่ผมใส่แล้วมันไม่ได้รู้สึกเย็นทันทีเนี่ยคือไข่มันต้องร้อนมันต้องอับก่อนนะครับ เช่น สมมติเราใส่กางเกงในตัวนี้ไปแล้วไปเดินนอกบ้านหรือว่าไปเดินตามกลางแดดกลางแจ้งนะครับ แล้วพอเราใส่กางเกงในตัวนี้เราจะรู้สึกว่าไข่มันเย็นขึ้น 2 องศา เพราะว่ามันระบายความอับชื้นได้ดีนั่นเอง ซึ่งกางเกงใน GQ เนี่ยที่เขาส่งนะครับมันมีอยู่2อันที่เขาส่งมาให้แต่จริงๆเขามีทั้งหมด 3 แบบนะครับเขาจะมีตัว All Day นะครับ New Normal แล้วก็ Sport ซึ่งตัวที่ผมใส่อยู่นะครับมันจะเป็นตัว All Day นะครับตัว All Day กับตัว Sport เนี่ยทรงเขาจะเหมือนกันทั้งคู่นะครับผมอันนี้ก็ถือว่าเป็นเปิดประสบการณ์ใหม่สำหรับการรีวิวกางเกงในรอบหน้าขอเถอะ GQ ส่งเสื้อมาให้ผมแทนดีกว่าไหมฮะให้แบบคุณนพครับใส่เสื้อตัวนี้ตอน live stream หน่อยโหผมใส่ให้ทุกไลฟ์เลยนะครับแต่ส่งกางเกงในมาอย่างนี้บอกได้เลยว่าโคตรแปลกใหม่สำหรับมิติการรีวิวกางเกงในนะครับเรียกว่าเป็นกางเกงในที่มีเทคโนโลยี Cool Tech ไข่เย็นขึ้น 2 องศาใครอยากไข่เย็นใครเรียกว่าอยากนั่งเล่นเกมแบบสบายไข่นั่งหน้าคอมอยู่ทั้งวันนะครับก็ให้มันอยู่ทรงตลอดทั้งวันไม่ต้องนั่งล้วงแบบล้วงจัดทรงอย่างเงี้ยก็ไม่ต้องแล้วนะครับก็ฝากไว้ครับกับกางเกงใน GQ ขอบคุณมากครับ